เมียจ๋า ผัวขอไป ไดกอล์ฟกับไอ้กันได้ไหมจ๊ะ
อีกแล้วเหรอคะ
เมียจ๋า เอายาแก้ปวดมานวดให้ผัวบ้างสิครับ
หยิบเองสิคะ ยืมเงินไปไม่เคยได้คืน ยังกล้ามายืมใหม่อีก
เหมือนเดิมนะ
เดี๋ยวค่ะพี่
ทำไมเหรอมีอะไรหรือเปล่า
เดียทำงานให้พี่มาห้างานแล้วนะคะ
อืมใช่ แล้วก็ทำต่อไป เดียเนี่ยเพิ่งเข้ามาทำงานได้ไม่นานนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นฝึกทำไว้เยอะๆจะได้เก่งเหมือนพี่ไงจ๊ะ
ถ้าพี่เก่ง พี่ก็ควรจะทำเองนะคะ เพราะเดียก็มีงานของเดีย
แต่ฉันเป็นหัวหน้าเธอนะ
เอ้ย เมียจ๋า นี่อย่าบอกนะว่าพี่จิมมี่อ่ะมันเอางานมาให้ทำอีกแล้ว
ค่ะ
โอ้โหแล้วเมียจ๋าไปรับไว้ทำไมลำพังงานเราก็เยอะจะตายอยู่แล้ว ไม่ได้การละยังไงบอสก็ต้องรู้เรื่องนี้
บอกไปก็เท่านั้นแหละค่ะ คุณคิดว่าบอสจะเชื่อใคร ระหว่างเราที่เพิ่งมาทำงาน กับลูกน้องที่แสนดีอย่างเขา
เมียจ๋า ผัวขอไป ไดกอล์ฟกับไอ้กันได้ไหมจ๊ะ
อีกแล้วเหรอคะ นี่คุณไม่เหนื่อยบ้างเหรอ ไปทุกวันเลย
เออ ไปก่อนนะไอ้กันมารอหน้าบ้านแล้วอะแล้ว ทำกับข้าวด้วยล่ะเย็นนี้จะกลับมากิน
ค่ะ
อืมน่ารักที่สุดเลย โอ้ย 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 เมียจ๋า เอายาแก้ปวดมานวดให้ผัวบ้างสิครับ
หยิบเองสิคะ
เอา ทำไมใจร้ายจังอ่ะ นี่ เมียจ๋ากินหมดเลยเหรอ ทำไมไม่รออ่ะ
ถ้าฉันรอคุณก็หิวตายพอดี คุณไปตีกอล์ฟเฮฮากับเพื่อนทุกวัน บางวันคุณก็กลับดึกด้วย
แต่เมื่อก่อนคุณก็รอนี่
ต่อไปนี้ไม่รอแล้วค่ะ หากินใครหากินมัน ถ้าคุณกลับช้า ฉันก็ไม่รอ แฟร์ๆนะคะ
โอ้ย แล้วทำไงอ่ะตอนนี้ผมก็หิวแล้วด้วยอ่ะ
มีมาม่าปลากระป๋องอยู่ในตู้ค่ะ คุณก็ไปต้มกินเองนะคะ
โธ่เมียจ๋านี่ใจคอคุณจะไม่ทำกับข้าวใหม่ให้ผมกินหน่อยเหรอ
ค่ะ คุณก็ลองไปทำเองดูบ้างนะคะ จะได้รู้ว่าการทำกับข้าวเนี่ยมันไม่ง่าย ฉันทำงานฉันก็เหนื่อยเหมือนกัน ถึงเวลาก็ต้องพักผ่อนค่ะ
เมียจ๊ะ เมียจ๋า คุณ นี่เมียจ๋ายังไม่หายงอนผัวจ๋าอีกเหรอจ๊ะ
เป็นไงคะ ทำกับข้าวกินเองอร่อยไหมคะ
อร่อยมาก แต่ไม่อร่อยเท่าคุณทำเลยอะ
ทีหลังถ้าอยากกินข้าวพร้อมเดีย ก็อย่าไปตีกอล์ฟกับเพื่อน ใครมันจะมานั่งรอคุณได้ทุกวัน
จ้าผัวผิดไปแล้วจ้า
นี่เธอไม่ได้ทำงานให้พี่หรอกเหรอ
ค่ะ
เอ้า แล้วทำไมไม่ทำเล่ารู้ไหมพี่โดนบอสด่ายับเลยเนี่ย นี่เธอให้พี่เอากระดาษเปล่าไปส่งนี่เธอบ้าหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้บ้าหรอกค่ะ จริงๆพี่ก็ควรจะโดนด่าตั้งแต่ครั้งแรก ที่มาขอให้เดียช่วยทำงานแล้วนะคะ
นี่เธอกล้าขัดคำสั่งฉันเหรอฉันเป็นหัวหน้าเธอนะ
จริงค่ะ ที่พี่เป็นหัวหน้า แต่เลิกเอาคำนี้มาอ้างเถอะค่ะ ถ้าพี่เป็นหัวหน้า พี่ก็ควรที่จะเป็นผู้นำพวกเรา ไม่ใช่มาใช้งานเดีย แล้วไปเอาหน้ากับบอสนะคะ
ใช่ครับพี่ จริงๆพี่ไม่ควรมาเอาเปรียบพวกเราเลยนะครับลำพังงานพวกเราก็เยอะมากพออยู่แล้ว
นี่พวกแก พวกแก
โน่นค่ะ เดียถ่ายคลิปเอาไว้หมดแล้ว ต่อไปนี้พี่ไม่มีสิทธิ์มาใช้งานเดียอีก ถ้าพี่ทำอีก เดียจะส่งคลิปนี้ให้บอสดู
ค่ะค่ะฉันไม่เบี้ยวหรอกค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะรีบโอนเงินให้เลยค่ะ ทวงได้ทวงดีไอ้พวกเจ้าหนี้หน้าเลือดเอ้ย แล้วจะหาเงินจากไหนมาคืนมันวะเนี่ย หรือว่า จะไปยืมนางเดียมันดี มันจะมีให้ยืมไหมวะเนี่ย รอบที่แล้วก็ยืมมันไปสองหมื่นยังไม่คืนเลย ไม่เป็นไรช่างมัน ฮัลโหลเดีย
ว่าไงฟ้า
สบายดีไหมจ๊ะคือว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันไปหาเธอที่บ้านนะ
พรุ่งนี้ฉันไม่ว่างอ่ะ แค่นี้ก่อนนะ ฉันรีบทำงานก่อน
ฟ้าจะไม่ยืมเงินอีกละสิ
อืม มั้ง แต่ครั้งนี้ฉันไม่ยอมละ ยืมเงินไปไม่เคยได้คืน ยังกล้ามายืมใหม่อีก ถ้ามาจริงๆ ได้เห็นดีกันแน่
เดีย เดีย เธอจริงๆด้วยไหนเธอบอกว่าเธอไม่อยู่บ้านไงอะ
สุดท้ายแล้วเธอก็มาจริงๆ
ก็ฉันต้องการความช่วยเหลือจากเธอนี่
เรื่องเงินอีกแล้วใช่ไหม
ใช่จ้ะฉันว่าจะมาขอยืมเงินเธอสักห้าหมื่นอะ
อืมอืมนี่ขนาดฉันไม่ทวงเงินเธอ เธอยังกล้ามายืมฉันเพิ่มอีกเหรอฟ้า
ก็ เธอเป็นที่พึ่งคนเดียวของฉันนี่
เธอติดหนี้ใครนะ
ก็คนเดิมแหละ มันกำลังมาตามตัวฉันอ่ะฉันต้องรีบเอาเงินไปจ่ายเขา
อืม คนนั้นน่ะเหรอ
ตามหาตัวตั้งนาน มาหลบอยู่ที่นี่นี่เอง
คุณเคคุณเคมาที่นี่ได้ไงอะคะ
ขอบคุณเพื่อนเธอดีกว่า ที่ทำให้รู้ว่าเธออยู่ที่นี่
นางเดียนี่แกหักหลังฉันเหรอ
สงสัยเวรกรรมที่เธอชอบหลอกลวงคนอื่น มันจะตามคืนเธอแล้วล่ะ
นางเดีย
อย่าคิดว่าฉันใจดีนะ เงินฉันก็หามาด้วยความยากลำบาก อย่ามาเห็นแก่ตัวยืมเงินแล้วไม่คืนแบบนี้ เราไม่ใช่ญาติกัน เป็นแค่คนรู้จักและเคยสนิทกัน อย่ามาล้ำเส้น เอาความสนิทมาอ้าง ฉันไม่โง่อีกต่อไปแล้ว เชิญจัดการตามสบายนะคะ
มันนี่เลย
คุณเคปล่อยนะไอ้
คิดว่าจะหาตัวไม่เจอมานี่
ปล่อย ไอ้
เมียจ๋า ผัวว่าเมียจ๋าเนี่ยดูเปลี่ยนไปนะ ดู เข้มแข็งขึ้นอะ
การที่เรายอมคนอื่นทุกเรื่อง บางทีมันก็ส่งผลร้ายกับตัวเราไม่มากก็น้อย ถ้าเรายอมไปเรื่อยๆ พวกเขาก็จะยิ่งได้ใจ
จริง แต่คุณไม่ได้หมายถึงผมด้วยใช่ไหม
คุณแหละตัวดีเลย
เอ้ยเมียจ๋าผัวขอโทษนะผัวผิดไปแล้วผัวสัญญาเลยว่าต่อไปเนี้ยจะไม่มีแบบนั้นอีกละ
ไม่ว่าเราจะอยู่ในฐานะอะไร เราไม่ควรยอมคนเสมอไป อะไรที่ไม่สมเหตุสมผล เราควรที่จะต่อสู้เพื่อปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง คนดีมักเป็นคนโง่ในสายตาคนอื่น จำไว้นะคะทุกคน